5 บาท ครับ
กินชาเย็นจะหลับไหมเนี่ย <laughs>
สัก10 บาท ครับผม
เลือกก่อนค่ะ
มีครับ ผม15
เอาไมโลแก้วกลาง
พร้อมทานเลยไหมคะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ตังทอนด้วยจ้า ขอบคุณนะคะ
วิ ของหนู20
ของหนู20 บาทหย่อนได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ2 บาทจ้ะพี่
เอาน้ำโค้กเย็นไม่ใส่น้ำแข็ง
น้ำโค้กไม่ใส่น้ำแข็งนะ เป็นแก้วเนี้ย
5 บาท
10 บาทเต็ม เอาไหม
เอา15เลย
เอา15 บาท เอาแก้ว10 บาทไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยน้ำโค้ก25 บาทเต็มเลย
ขอบคุณครับอันนั้น2 บาทใช่ไหมพ่อยิ้มอ่ะ
อมยิ้ม2 บาท
อันนี้2 บาทครับ เอาดีลูก
เอาอะไรดีคะอ๋อที่สั่งไว้ <laughs> ที่แช่เย็นไว้กลัวละลาย ขอบคุณนะคะ เลือกก่อนจ้าขนม5 บาททุกชิ้นเลยค่ะ
มึงบอกวันจันทร์หนูจะ
โอ้ละ
รู้อยู่นะ
ใช่ใช่ตอนยังนึกเลยครับ
60 บาทหนึ่ง มีอะไรไหมจ๊ะ ไม่เอานะ
10 บาทค่ะ
ครับผม
น้องผู้หญิงเอาอะไรคะ
น้องอะไรนะลูก
20นะคะ
องุ่น5 บาท
บน
ก็ เอาที่ตังให้น้องก่อน เออ
25 บาทรวมน้ำได้ไหมคะ เป็น35 บาทจ้า
แล้วก็โค้กด้วย
โค้กแช่เย็นด้วยนะ เป็น55 บาท ได้ค่ะ55 บาทนะคะทอน15 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ
พี่ป๊อปเอากระเป๋าตังค์มาติดไว้ทำไมอะ
ฮะ
ขอบคุณหลังสิ
อ๋อเนี่ยนะ
เด็กทำหล่นนะลูก
มีเด็กทำหล่น
ตังติดไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะ
แต่ดีไปก่อน 1 อาทิตย์เต็มแล้ว ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วอ่ะ
อาจจะไม่หาแล้วมั้งคะ
ไม่เอาไม่
ลืมไปแล้วอะค่ะ
แกะกินนมแล้วนะ
เลือกก่อนได้ค่ะพี่ดูเมนูก่อนได้นะคะ
พี่มีชาเขียวไหม
มีจ้า
เอาชาเขียวกับชาเย็น
ได้เลยค่ะ แก้วไหนดีคะเล็กกลางใหญ่ หรือแบบเป็นสองฝั่ง
น้องน้อง
แก้ว 20 ใช่ไหม
น้องลืมสีฟ้าหรือเปล่าลูก
แก้วละ20 บาทแบบนี้20 บาทค่ะ
น้องลืมฟ้าไว้ป่ะ
เอาสองแก้วนะคะ
ใช่ไหม
ไม่หยิบมันไปด้วย โอ้
เลือกก่อนจ้า
ไม่ก่อนครับ
เป็นชาเขียว20ชาเย็น20นะคะ ได้เลย